สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับอาหารการกินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เป็นประเภทต้มยำนะครับ โป๊แตกนะครับ วันนี้โป๊แตก ส่วนประกอบครับผม มีกุ้งสด มีปลาหมึก มีปูนะครับ แล้วก็มี ลูกชิ้นปลา วันนี้ปลาไม่มีก็จะใช้ลูกชิ้นปลาแทนนะครับ แล้วก็หอยนะครับ หอยแมงภู่นะครับ เครื่องโป๊แตกวันนี้ครับผมมี ข่าหั่น ตะไคร้หั่นนะครับ หอมแดงทุบ พริกสดเขียวตำนะครับ เห็ดออรินจินะครับ เป็นส่วนขาเห็ดเอามาหั่นเป็นกลมๆนะครับ ผงปรุงรสนะครับ อูมามิ เกลือป่น น้ำมะนาว พริกทอด ใบกระเพรา และน้ำปลา สุดท้าย น้ำในหม้อสำหรับทำโป๊ะแตกนะครับ ตามมาดูครับ ตามมาดูครับ น้ำในหม้อพร้อมนะครับ ข่าลงไปครับ ตะไคร้ครับ เมื่อสักครู่ลืมแนะนำครับผม ซุปก้อนครับ ซุปก้อนแกงจืดนะครับ เกลือป่นครับ เห็ดลงไปก็เห็ด หอมแดงทุบครับ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดือดจัดๆก่อนนะครับ แล้วเครื่องโป๊ะแตกของเรา ลงไปในหม้อเลยครับ มีกุ้ง มีปูม้า มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ โป๊ะแตก เครื่องโป๊ะแตกวันนี้นะครับ พร้อมด้วยเห็ดออรินจิ ขาเห็ดออรินจินะครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ หม้อเดือดแล้ว พริกเขียวตำลงไปครับ น้ำมะนาวคั้นครับ เพิ่มความเปรี้ยวความ แซ่บให้กับเมนูนี้นะครับ ผงอูมามิครับ เพิ่มรสชาติอีกเช่นกันนะครับ ต้มยำโป๊ะแตกหรือว่าโป๊ะแตกนะครับ เมนูวันนี้ ลองชิมดูก่อนนะครับ รสชาติยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ เติมน้ำปลาลงไปครับ นี่คือหน้าตาของโป๊ะแตกของเราวันนี้นะครับ เราจะชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ รสชาติมาแล้วครับ เต็มๆแล้ว เพิ่มความหอมให้กับโป๊ะแตกใบกระเพราพร้อมช่อดอกนะครับ ลงไปในหม้อโป๊ะแตกของเราเลย เพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะครับ คือใบกระเพรานะครับ ใบกระเพรา โรยด้วยพริกแห้งทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มความเผ็ดความแซ่บให้อีกเมนูนี้นะครับ นี่คือโป๊ะแตกนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันประมาณนี้นะครับผม น่ารับประทานเชิญนะครับ ผมคลื่นมุกดาหารนะครับ อาหารลุงหนาและปาร์ตี้นะครับผมทาง Facebook Fanpage แล้วก็คลื่นมุกดาหารอาหารการกินนะครับ ทาง YouTube Channel นะครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เมนูวันนี้โป๊ะแตกนะครับ ก็คงจะลาไปก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคราวหน้าเมนูใหม่นะครับผม โป๊ะแตกนะครับ สวัสดีนะครับผม